อย่างนี้นะคะ แล้วก็บอกนะคะ เลขแนวทางของธูปด้วยนะคะ ในไลฟ์สดอ่ะฟันให้เลขสี่ตัวเลขแรกของเราต้องมีเลขสี่เลขนั้นก็คือสี่เจ็ดนะคะแล้วก็นะคะห้าหกนะคะแล้วก็ห้าเจ็ดในชุดหนึ่งนะในชุดที่หนึ่งทีนี้ชุดที่สองนะคะมีเลขแปดสองนะคะแปดสองแล้วก็เดี๋ยวนะจำบ่ได้นะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอไปดูสูตรก่อนเดี๋ยวบอกผิดหน่อยนะคะทำสูตรแบบนี้มาแล้วเป็นสิบสิบปีนะคะเพราะว่าเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะก็ลองผิดลองถูกมาสิบสิบสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ทดลองมาหนึ่งปีเนี่ยมีหลุดสองถึงสี่งวดก็เลยแบบมามาแบ่งปันให้อะไรแบบนี้นะคะในชุดที่หน่อยปล่อยเนี่ยเป็นเลขสูตรแล้วก็ที่เข้ามาบ่อยๆก็คือเลขสูตรเด้อนะคะเมื่อกี้หน่อยบอกชุดที่หนึ่งเนี่ยมีเลขสี่เจ็ดห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดแล้วชุดที่สองนะคะมีเลขแปดสองสามหนึ่งแล้วก็สองเก้านะคะอ่านะคะแปดสองสามหนึ่งแล้วก็สองเก้าแล้วในคืนวันที่สามสิบนะคะหน่อยจะฟันให้นะคะว่าตัวไหนคือตัวที่เน้นที่สุดเด้อนะคะตัวไหนคือตัวเน้นที่สุดนะคะอันนี้ก็คือแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองหน่อยมีปล่อยทั้งหมดสามชุดนะคะคือต้องบอกว่าตัวเลขนะคะทำมาจากสูตรเอามาทุกศาสตร์เลยจริงๆไม่ว่าจะข้างขึ้นข้างแรงตารางวันตารางปีนะคะดวงดาวอะไรต่างๆที่มันสามารถรวบรวมแล้วเคาะออกมาได้คือเคาะมาหมดเลยหน่อยนะคิดสูตรเนี่ยคือหนึ่งเลยนะคะต้องแบบอย่างเคยปล่อยน่าจะหลายคนน่าจะเห็นคลิปที่หน่อยปล่อยสูตรเลขวิ่งไปอันนั้นน่ะมันคือขั้นพื้นฐานนะไม่ใช่ว่าเราคิดตรงนั้นแล้วคือมันปล่อยได้เลยมันคิดตรงนั้นแล้วมันต้องมาเคาะอีกสามอย่างนะคะถึงจะปล่อยเป็นตัวเลขได้แล้วอย่างสามตัวเนี่ยนะคะต้องมาหาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแจงออกมาทีละอันแล้วก็สองตัวเนี่ยหาหลักหน่วยหลักสิบอย่างเงี้ยค่ะนะคะหน่อยต้องบอกเลยนะรัฐบาลไทยหน่อยไม่เคยจุดเลขธูปเข้าเลยนะคะหน่อยไม่เคยจุดเลขธูปเข้าเลยเข้าหน่อยก็บอกว่าเข้าไม่เข้าหน่อยก็บอกว่าไม่เข้าเนาะนะคะเหมือนพี่รุจิบอกไหลทั้งคืนเลยนะคะแล้วก็เอาไปเล่นของเวียดนามแล้วก็ลาวได้เลยนะคะลาวได้เลยลุ้นกันได้หมดเลยรอบที่แล้วแตกสามตัวเด้อนะคะมานะคะเดี๋ยวหน่อยกลับกล้องแล้วเลขสวยมากแม่ทุกคนคะไม่ใช่เลขไทยนะเลขต่างประเทศเลขต่างประเทศเราจะบินไปต่างประเทศเลขไทยคืนวันที่สามสิบไลฟ์สดผ่านแฟนเพจบอกหวยครบทั้งสามชุดแล้วฟันให้ว่าตัวไหนแล้วฟันให้ว่าตัวไหนเด้อนะรอบที่แล้วที่เข้าหกสองห้าเป็นตัวฟันส่วนเจ็ดศูนย์เป็นตัวรองนะจ๊ะ หน่อยต้องบอกว่าแนวทางที่หน่อยบอกในคืนนี้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นหน่อยสนับสนุนให้เล่นของรัฐบาลไทยนะคะ แล้วหน่อยก็จำหน่ายรัฐบาลไทยด้วยใครเอ็นดูหน่อย รักหน่อยอยากสนับสนุนหน่อยก็นะคะ ไปที่แฟนเพจแล้วก็สามารถซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยกลับกล้องแล้วนะนะคะ น่าจะทันกันหมดทุกคนแล้วเนาะ อ่านะคะ น่าจะทันกันหมดทุกคนแล้วนะคะ เลขงามบอทุกคน เลขสวยไหมคะ เลขสวยบอเลขสวยบอนะคะ สาธุ ขอให้เลขธูปสี่สามหนึ่งนี้ ขอให้เข้ารัฐบาลเวียดนาม ทั้งข้างบนข้างล่าง มาแตกตั้งแต่นอเอ้ยตั้งแต่รัฐบาลเวียดนาม พิเศษอันแรกเลยเถิดพ่อปู่ขอให้แตกสามตัวตรงของลาวพัฒนา ของวันที่ วันที่อะไรอ่ะ วันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ด หกปีหกสี่นี้ด้วยเถิดสาธุ ขอให้ เอฟ ซี เห็นบารมีของพ่อปู่ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สาธุ สาธุเด้อ